ครับท่านธดาเสวตศิลา นะครับ ท่านเกษมสุดงามแล้วก็อาทิตยาผู้อำนวยการศูนย์ เอช ซี อี เอ็ม ซี ท่านผู้ อำนวยการสถานศึกษา ท่านรองแล้วก็คุณครูที่มาแทน <coughs> ทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบห้าศูนย์ ก็คง เป็นเรื่องที่ ขออนุญาตพูดคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็เล่าให้ฟังว่า สิ่งที่เราทำนั้นจะมีอะไรบ้างที่จะทำต่อไป ซึ่งเมื่อเช้านี้ ความชัดเจนในเชิงนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เริ่มตั้งแต่ท่านที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านวราวิทย์ กัมพูณอยุธยาท่านก็ เล่า concept ให้เราฟังจริงๆแล้วเรื่องนี้เราพูดคุยกันมานาน ใช้เวลาก็เกือบปีนะครับ ก็เก็บสะสม องค์ความรู้แล้วก็วิธีการทำงาน รวมถึงท่านรัฐมนตรีเองก็มาฉายภาพให้เห็นว่า ความจำเป็น แล้วก็ แนวทางของการที่จะใช้ศูนย์ เอช ซี เอ็น ซี นั้นในการดำเนินการอย่างไร ผมมีเรื่องจะพูดคุยด้วยประมาณเก้าสิบประเด็น สิบประเด็นด้วยกันสั้นๆนะครับ ก็คงไม่เจาะลึกไปในรายละเอียดเพียงแต่เล่าให้ฟังว่าสิ่งนั้น หลายเรื่องนั้นจะต้องทำอะไรกันบ้าง เรื่องที่หนึ่งก็คือเราต้องคุยกันว่าบทบาทของ เอช ซี อี ซี นั้น จะต้องทำอะไรบ้าง วันนี้ ในภาพรวมของสพทก็ได้ออก คำประกาศนะครับในเรื่องของ แนวทางบริหารของ ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ นะครับซึ่ง ทั้งแปดสิบห้าศูนย์นะครับเดิม เริ่มต้นของปีหกสาม แล้วก็อีกแปดสิบสองศูนย์ กับอีกหนึ่งร้อยสามศูนย์นะครับของปีหกสี่ รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบห้าศูนย์ ความจริงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าศูนย์นี้ไม่ได้มีตัวเลข อะไรชัดเจนเพียงแต่ว่าเราใช้ศูนย์อีลิกเดิม นะครับมาประยุกต์นะครับมาปรับสภาพเพื่อจะให้เข้าสู่กระบวนการพัฒนาบุคลากรทั้งระบบ แนวคิดไม่ต้องอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้า อาจจะเหลือหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ก็ได้ถ้าท่านถอดใจ หรืออาจจะเป็นสองร้อยก็ได้ถ้าเพื่อนเขาอยากจะมา ในวันนี้เราถือว่าเป็นการถ่ายเอาเครื่องมือเหมือนกัน ทดลองในสิ่งที่เชิญชวนทุกท่านมา ร่วมมือกันในการทำงานในเชิงพัฒนาบุคลากร ผมเล่าให้ฟังว่าในช่วงของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ซึ่งพวกเราเองก็มี ขบวนการที่ ร่วมทำงานกับพวกเรากับสพท ที่มีความ ยากลำบากพอสมควร กับการที่เราสอนออนไลน์ on air และ onsite สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเห็น พวกเรานั้นมีความพยายามในการที่จะขับเคลื่อนในการใช้ในเรื่องของออนไลน์ โรงเรียนใหญ่ๆที่พวกเราเป็นอยู่เนี่ยทุกโรงเรียน มีพัฒนาการสูงมาก และคุณครูเราก็มีพัฒนาการที่ก้าวไปสู่กระบวนการที่พัฒนาแล้วก็องค์ความรู้เรื่องออนไลน์สูงมาก แล้วหลายเรื่องเราใช้กระบวนการพัฒนาบุคลากรโดยระบบออนไลน์ ซึ่งได้ผล หลายเรื่องนั้นมี face to face นิดเดียว แต่ออนไลน์บวกนะครับทำให้การพัฒนาบุคลากรในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพได้ดี นั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าวิกฤตเป็นโอกาสช่วงโควิด สิบเก้า นั้นก็ช่วยให้เราได้ขับเคลื่อนกันพอสมควร ก็ลงไปดูในเรื่องของการที่พวกเรานั้นได้ ขับเคลื่อนในเรื่องต่างๆ ก็คิดว่าความว่าศูนย์ HCEC นั้นก็คงเป็นเรื่องที่ทำได้ต่อไปในอนาคต นั่นหมายความว่าก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ นะครับเพียงแต่เอาเรื่องทุกเรื่องนั้นมาใส่ไว้ในนี้ อย่างเช่นที่ท่านวราวิทย์ คำภูณอยุธยานะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณการได้กรุณานำเรียนเมื่อเช้านี้ ศูนย์นี้ แม้เราจะแปลงสภาพจากศูนย์อีลิกเดิม ที่ใช้เรื่องภาษาอังกฤษอย่างเดียว เราก็คงไม่ใช่เป็นศูนย์เพื่อทำภาษาอังกฤษเหมือนเดิมอย่างเดียว ศูนย์นี้จะเป็นการพัฒนาบุคลากร ทุก มิติของสพท และอาจจะเป็นตัวส่วนหนึ่งของ กระทรวงสาธารณด้วย นะครับหรือแม้แต่เราจะคิดถึงเรื่องหลักสูตรฐานสมรรถนะ ศูนย์นี้ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งในการที่เป็นตัวขับเคลื่อนเป็นตัวพัฒนา บุคลากรในพื้นที่เช่นกัน เดี๋ยวผมคุยให้ฟังนะครับสั้นๆเพื่อเห็นว่านี่คือบทบาทของศูนย์นี้ที่จะทำหน้าที่ในการขับเคลื่อน ยากลำบากไหมครับยากลำบากเหนื่อยไหมเหนื่อยเป็นภาระไหมเป็นภาระ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นผมนำเรียนว่า เป็นการที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพการทำงานได้มากขึ้น ในเชิงปริมาณ ที่เราจะมีบุคลากรในการเข้ารับการพัฒนาที่ศูนย์นี้ โดยที่ไม่ต้องเดินทางไกล ค่าใช้จ่ายในการที่ใช้โรงแรมใช้อะไรต่างๆลดน้อยไป หรือมีการจัดพัฒนาที่โรงเรียนเราก็คิดเรื่องของค่าใช้จ่ายตามเรทราชการได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลายอย่างนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายมีกระบวนการต่างๆที่จะให้พวกเราจัดการต่อไป นี่คือบทบาทของศูนย์ในข้อที่หนึ่ง อยากให้เราเห็นร่วมกันว่าศูนย์นั้นมีบทบาทในการขับเคลื่อนในการพัฒนาบุคลากรทั้งระบบ นะครับและมีการพัฒนาในการที่ดูแล ในเรื่องของการเป็นศูนย์ที่ทำหน้าที่ ทั้งเทส คือทดสอบ ทดสอบวันนี้เดี๋ยวท่านก็ลงไปนะครับช่วง หลังจากผมพูดท่านอาทิตยาพูดแล้วเนี่ยพวกเราไปดูที่สอบที่เป็นของ ภาษาอังกฤษแล้วก็ digital literacy นะครับเราก็มีหน่วยงาน ที่ทำหน้าที่ในการสอบตามมาตรฐานสากล นะครับ ศูนย์ท่านก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน นะครับก็มีขั้นตอนมาตรฐานต่างๆที่เหมือนกัน รวมถึงเป็นศูนย์ที่จัดพัฒนาบุคลากรตาม ระบบต่างๆตามนวัตกรรมต่างๆที่มีขึ้น ตามที่นโยบายด้วยตามที่พวกเราคิดว่าในพื้นที่ควรจะมีอะไร ซึ่งจะให้บริหารการจัดการในหน้าที่ของศูนย์ นั่นคือสิ่งที่เรา คิดว่าเป็นบทบาทของศูนย์ที่ต้องขับเคลื่อนต่อไป เรื่องที่สองคือผมพูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นิดหนึ่ง สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น สิ่งที่ตามมา คงเห็นตรงกันนะครับว่า ผมมีสี่ข้อ ที่ ห้าข้อจริงห้าข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือสิ่งที่ตามมาก็คือว่าเราเจอการเปลี่ยนแปลงที่คุณครูเราเข้าถึงเทคโนโลยี ได้มากขึ้น โดยเฉพาะคุณครูที่มีอายุ สูงวัย ท่านอาจจะห่างไกลเทคโนโลยีวันนี้ท่านก็เข้าใกล้มากขึ้นคุณครูทุกคนก็เรียนรู้เทคโนโลยีมากขึ้นในกระบวนการเทคโนโลยีนั้นยังมีความจำเป็นเพราะวันนี้ต้องเอาเทคโนโลยีนั้นเป็นตัวขับเคลื่อนในการช่วยในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ตัวที่สอง เมื่อกี้เราดู อี ไอ ดี พี นะครับ Excellent Individual Development Plan คือการพัฒนาบุคคลตาม รายสมรรถนะของแต่ละบุคคล เรารู้จักเด็กเป็นรายบุคคลมากขึ้นแล้วทีนี้การพัฒนาการจัดการศึกษาในรูปแบบของหลักสูตรฐานสมรรถนะก็ดีหรือรูปแบบการจัดการศึกษาที่เราต้องเรียนรู้ที่เราจัดการต่อไปนี้ ต้องเรียนรู้จากความสามารถของเด็กเป็นรายบุคคล เราต้องออกแบบการเรียนรู้ร่วมกันกับเด็ก กระบวนการตรงนี้เราต้องรู้จักเด็กให้มากขึ้น ต้องมี ไอ ดี Plan ของเด็กแต่ละคน เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ตัวที่สองนั้น หลังจากโควิด สิบเก้า คุณครูหลายคนรู้จักเด็ก คือลงไปพบเด็กที่บ้าน นะครับมีเอาใบงานไปให้ ไปพบปะผู้ปกครองไปพูดคุย พวกเราเกือบทุกคนได้รู้จักเด็กมากขึ้น ตรงนี้เราคิดว่าไม่ทอดทิ้งหรือนำไปทิ้ง ถึงไฟไม่ฟางไปตามสถานการณ์ที่โควิด สิบเก้า จบไป คิดว่าต้องเอามาต่อแล้วก็พอดีที่เราท่านรัฐมนตรีเองก็มีนโยบายเรื่อง อี ไอ ดี พี ตัวที่สาม ที่เราพูดกันมากๆและพูดกันเรื่อยๆคือเรื่องของออนไลน์กับ on air สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือออนไลน์เนี่ยเป็นผลที่เกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า นั้นสูงมาก การพัฒนาบุคลากรในช่วงที่เราปิดโควิด สิบเก้า สิ่งที่เราเจอก็คือว่า เราใช้ออนไลน์ในการพัฒนาบุคลากร สูง สูงก็คือไม่สามารถเจอกันได้เพราะเราข้ามจังหวัดไม่ได้ ไปมาหาสู่ไม่ได้ประชุมสัมมนาไม่ได้โรงแรมไม่เปิด โรงเรียนก็ไม่เปิด แต่ต้องมีการประสานสัมพันธ์ ประสานสัมพันธ์ในการทำงานสื่อสารกัน เพื่อจะสร้างองค์ความรู้สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันต้องใช้ออนไลน์ ช่วงเวลานั้นมีหลายหลักสูตรมากๆที่เกิดขึ้นที่ขอเข้ามาจากพวกเราเองจากโรงเรียนเนี่ยมาที่ สำนักพัฒนาครูเดิมหรือ เอส ซี อี เอ็ม ซี ใหม่ เพื่อจะให้รับรองหลักสูตร ออนไลน์ก็ได้รับรองหลักสูตรมากเช่นกัน ซึ่งพวกนี้ถือว่าวันนี้ เราเจอแล้วว่าเราเรียน onsite เราเซ็นแล้วแต่หลายโรงเรียนยังเอาออนไลน์มาช่วย หลายโรงเรียนจะเอา on air มาช่วยหมายความว่าเป็นตัวช่วยในการเรียนการสอนแบบ onsite เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เกิดขึ้นจาก โควิด สิบเก้า ตัวที่สาม ตัวที่สี่แน่นอนครับเรามีเครือข่าย ที่เกิดขึ้นเครือข่ายวันนี้เราคงทิ้งไม่ได้เหมือนกัน โดยเฉพาะสาธารณสุขเพราะยังมีความกังวลใจยังมีสิ่งที่ต้องทำงานร่วมกันมีหลายอย่าง ท้องถิ่น หน่วยงานทาง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอะไรต่างๆอีกมากมายช่วงเวลาที่เราทำงานเนี่ยมีหลายโรงเรียนที่รับความร่วมมือการ walk in เข้ามาการติดต่อสานสัมพันธ์กัน เรื่องที่ห้า ที่เราเจอช่วงโควิด สิบเก้า คือการวัดประเมินผลที่เปลี่ยนไป เราคิดว่าการวัดประเมินผลนั้นก็ข้อสอบอย่างเดียวคงไม่ใช่แล้วล่ะ จริงๆแล้วหลักสูตรบอกชัดเจนว่าไม่ใช่ข้อสอบอย่างเดียว แต่ว่าการสอบนั้นคงไม่ใช่วิธีการอันนี้ผมเล่าให้ฟังเพื่อเห็นว่าเพราะฉะนั้นในกระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะ พุทออกไปเพื่อเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นให้ เอช ซี เอ็ม ซี นั้นเป็นหน่วยงานที่ต้องมาเก็บตกพวกนี้เอามาใช้ต่อ เพื่อให้เป็นการกระบวนการทำงานที่เกิดขึ้นเชิงประสิทธิภาพและทำให้การขับเคลื่อนของผู้เรียน ให้มีคุณภาพต่อไป ส่วนเรื่องที่สาม เรื่องการพัฒนาที่อยู่ใน เอช ซี อี ซี ผมนำเรียนไปแล้วนะครับว่าเรามีการพัฒนาเรื่องอื่นๆด้วย เช่น เมื่อกี้พูดถึงพัฒนาเรื่องหลักสูตร หลักสูตรก็คงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนช่วงเวลานี้ผอ.พัฒนาก็คงจะต้องมาขับเคลื่อนในการทำหลักสูตร ฐานสมรรถนะแล้วต้องสร้างองค์ความรู้จากพวกเราอีกให้พวกเราอีก และศูนย์นี่แหละต้องช่วยกัน ไม่ต้องกังวลใจครับเดี๋ยวเรามีวิธีการที่จะต้องให้ความรู้แล้วสร้างระบบออนไลน์ ระบบวิธีการที่เป็น coaching นะครับ master อะไรเทรนเนอร์อะไรต่างๆ master teacher เรื่องต่างๆแล้วแต่นะครับให้เป็นผู้ที่ช่วยในการขับเคลื่อนหลักสูตรที่ศูนย์แห่งนี้ แม้แต่เรื่องของ coding ในเรื่องของเมื่อกี้ project based problem based มีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นขณะนี้เดี๋ยวท่านลงไปดู นะครับมีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วก็จะมาพัฒนาที่นี่ซึ่งจะเป็นองค์ความรู้การสร้างการแชร์องค์รู้ร่วมกันต่อไป และเรื่องนี้เราก็คุยกันว่า ในการ test ที่สองเรื่องแม้แต่การพัฒนาพวกนี้ท่านรัฐมนตรีได้พูดให้ฟังแล้วว่าวิทยาฐานะก็มีการปรับเปลี่ยน ผมเรียกว่าการสร้างแรงจูงใจปลายทาง การสร้างแรงจูงใจปลายทางนั้นอย่างเช่นเอาสองเรื่องก่อน เรื่องภาษาอังกฤษกับเรื่องของ Digital Literacy ซึ่งวันนี้ผมเป็นประธานคณะกรรมการอนุวิสามัญ พัฒนาบุคลากรเรื่องนี้อยู่ของกกส เรามองว่า ปลายทาง ปลายทาง ก็คือว่าถ้าเรามีความสามารถมีความรู้ความสามารถเรื่องภาษาอังกฤษ ถ้าเรามี วัดองค์ความรู้ได้สมมติว่าวันนี้เกณฑ์ยังไม่ชัด วางไว้ทุกว่า ซี วัน ถ้า ซี วัน เนี่ยถ้าเกิดคุณไปพัฒนาเด็กได้ บี วัน หรือ บี ทู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะมีค่าตอบแทน นะครับอาจมีค่าตอบแทนให้กับคุณครู ที่ทำหน้าที่ในการสอน หรือการพัฒนาเรื่องดิจิตอล มีพื้นฐาน digital literacy พื้นฐานขนาดนี้ ผมเรียกว่า Machine Learning แล้วกันเป็นโปรแกรมเมอร์ นะครับที่เป็น สมรรถนะสูงสุด พอได้ขนาดนี้แล้วเราคุณมาสอนเด็กได้เด็ก สมรรถนะขนาดไหนอย่างไรอย่างนี้ต้องขีดเส้นอาจมีค่าตอบแทนให้เช่นกันซึ่งเรื่องนี้เป็นการที่สร้างแรงจูงใจปลายทางเพราะฉะนั้นในการที่เราต้องอยู่ศูนย์เนี่ยศูนย์ก็ทำหน้าที่ในการ ช่วยในการ train และ test หรือแม้แต่ครูเก่าครูใหม่ ครูเก่าครูใหม่วันนี้ถ้าเห็นว่ารองผู้อำนวยการเขตรองผอ.โรงเรียนผู้อำนวยการเขตผอ.โรงเรียน ต้องมีความรู้ในเรื่องของ Digital Literacy กับภาษาอังกฤษก็ต้องไป test ที่เรา เพื่อจะเอาผลของการ test นี้เอามาประกอบของการที่ ใช้ในการพัฒนาบุคลากรในการเติบโตในการมีตำแหน่งสูงขึ้น หรือแม้แต่มาตรฐานตำแหน่งมาตรฐานวิชาชีพของกกสกกสก็วางหลักไว้แล้วนี้วันนี้สามตัว คือเรื่องภาษาอังกฤษดิจิทัลและภาษาไทย นะครับทีนี้คนที่เข้าเป็นครูใหม่ นะครับต้องมีใบอนุญาตประกอบอาชีพครูต้องมีสามตัวนี้เหมือนกันซึ่งเรื่องพวกนี้มันเป็นเทรนด์ที่จะเกิดมา และศูนย์นี่แหละศูนย์ของเราจะมีความสำคัญในการที่เป็นผู้ที่ test เขา มาถามว่าถ้าครูบรรจุใหม่ทำอย่างไร ไม่มีกระบวนการศูนย์เราก็ถือว่าเขาจะ walk in เข้ามา test ที่เรา ซึ่ง license อะไรต่างๆจะส่วนกลางจะเป็นคนที่ดูแลให้แต่สิ่งที่ walk in เข้ามานั้นผมกำลังเข้าดูระเบียบในเรื่องของการที่เบิกจ่ายเงินการเก็บเงิน ในค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการบริหารจัดการของ ศูนย์ เป็นรายได้ของศูนย์ ในการที่ดูแลในการพัฒนาในการอบรมอะไรต่างๆอย่างเช่นการพัฒนาหลักสูตรอะไรอย่างถ้าเกิดเขตพื้นที่การศึกษาโรงเรียนใดต้องการพัฒนาเรื่องนี้ สมมติเรื่อง coding สมมติเรื่องของ Project Based Learning นะครับ หรือแม้แต่ Problem Based หรือ Design Thinking หรืออะไรแล้วแต่ที่เกิดขึ้นในกระบวนการพัฒนาบุคลากรที่เป็นนวัตกรรมหรือเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาโดยปกติที่หน่วยงานส่วนกลางทำไว้เนี่ย ท่านก็เป็นหน่วยงานที่สามารถจะบริหารจัดการในเรื่องของการที่ สร้างรายได้ให้กับองค์กรได้อันนี้คือเราพูดถึงเรื่องของวิธีการเพื่อจะให้ท่านเห็นว่าท่านก็มี ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการทำงานของท่าน และแม้แต่ในการที่ดูแลในศูนย์นี้ซึ่งส่วนกลางเองก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนหนึ่งซึ่งในปีหกสี่พรบงบประมาณรายจ่ายหกสี่ออกแล้วทางผอ.จิตยาจะแจ้งให้ทราบว่าท่านมีค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้างตอนนี้รอพรบนิดหนึ่งยังเพิ่งผ่านวาระสองวาระสามเมื่อวานนี้เองนะครับ ซึ่งในรายละเอียดก็แจ้งจัดสรรมาแล้วก็จะจัดให้เราต่อไป นั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าเราดูแลศูนย์นี้อยู่แล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวต้องออกคำสั่ง ผู้อำนวยการศูนย์ นะครับให้ท่าน อย่างน้อยก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์ก็จะมี ในตั๋วในการถืออยู่ หรือเป็นคำสั่งจากส่วนกลางจากท่านรัฐมนตรี นะครับในการดูแลศูนย์และผู้จัดการศูนย์เช่นกัน จะออกคำสั่งให้นะครับเพื่อจะให้ท่านมี คำสั่งที่ทำงานในนามของกระทรวงสาธารณสุขต่อไป นั่นคือสิ่งที่เราคิดว่า บทบาทของท่านจะต้องมาปรับเปลี่ยนแล้วก็เตรียมความพร้อมในการที่จะก้าวเข้าสู่การที่เป็นศูนย์ที่มีความมั่นคงต่อไปนะครับเมื่อเช้านี้ท่านวราวิทย์ได้พูดถึง จริงๆแล้วบุคลากรของศูนย์เนี่ย ลงไปดูแล้วก็มีบางศูนย์ที่ ยังเป็นคุณครูภาษาอังกฤษอย่างเดียว หรือวิทยากรที่มีอยู่เป็นครูภาษาอังกฤษอย่างเดียวผมอาจจะมองว่า ไม่เป็นไรครับในช่วงเวลานี้เริ่มต้นเนี่ย ในการทำงานทำงานไปก่อน เสร็จแล้วเวลาเราตั้งคณะกรรมการเนี่ยผมอยากให้เราทุกศูนย์ทุกศูนย์เนี่ยตั้งคณะกรรมการที่หรือมีวิทยากรหรือผู้ที่ร่วมกับทำงานเนี่ยในบทบาทของศูนย์เนี่ยให้ท่านเสาะแสวงหาบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ที่รอบโรงเรียนของท่านหรือภายในพื้นที่ที่ใกล้เคียง นะครับในการดูว่าเรื่องเขามีความรู้มีความสามารถเรื่องอะไรบ้าง นะครับเชิญมาเป็นวิทยากรเชิญมาเป็นผู้บริหารร่วมกับศูนย์เชิญมาเป็นผู้ที่บริหารจัดการ และอย่างนึงอย่าลืมนะครับ อย่าลืม เชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือสายเทศ หรือท่านรอง มาช่วยในการที่ขับเคลื่อนด้วยเดี๋ยวจะขาดหายไป มันจะเป็นข้อต่อที่ไม่มันหายไประหว่างระหว่างส่วนกลางโดดไปที่ศูนย์เลยตรงกลางระหว่างเขตพื้นที่การศึกษาจะไม่มีผู้บริหาร นะครับแล้วเขตพื้นที่การศึกษาจะปล่อยเราลอยแพแล้วก็เกิดการบริหารจัดการที่ไม่มีโซ่ข้อกลางในการต่อเชื่อมกัน เดี๋ยวทางส่วนกลางก็ต้องบริหารจัดการเหมือนกันแต่ทางของเราพื้นที่ในการที่เสนออะไรต่างๆนั้นก็เสนอให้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 มีความเชื่อมโยงนะครับทั้งระบบในกระบวนการพัฒนานั้นนะครับก็คงคิดว่า เราคงจะมีรูปแบบทั้งสองรูปแบบนะครับรูปแบบที่ใช้ก็คือรูปแบบของ face to face ก็แน่นอนครับในการที่จะมีศูนย์เนี่ย เราสามารถจะทำ face to face ได้เลยถ้าออนไลน์บางทีเราเข้าแพลตฟอร์มกลางเข้าแบบแพลตฟอร์มของ Deep จะเข้าแพลตฟอร์มของ OBEC Content Center สวทเราก็มีนะฮะ โอ โอ ซี OBEC Content Center เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามเนี่ยเปิดตัวเหมือนกัน นะครับในสวทแล้วของเราเองของส่วนกลางที่เป็นของกระทรวงเนี่ยของ Deep Deep นี่พวกเราเป็น gateway ใหญ่ นะครับในการที่เข้าไปดึงแพลตฟอร์มทั้งอย่างทุกระบบใส่มาซึ่ง OBEC Content Center นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งตัวย่อยของ ตัวเชื่อมโยงของ Deep ด้วยเช่นกัน งั้นการพัฒนานั้นก็เป็นเรื่องของ Face to Face และออนไลน์นะครับเรื่องที่หกนะครับเรื่องความเชื่อมโยง วันนี้ถ้าท่านเห็น HCEC จะมีของสองหน่วย หน่วยที่เรามีวันนี้ก็คือหน่วยของสวทเราเองกับหน่วยของอาชีวะ อาชีวะนั้นคือเรื่องอาชีพเรื่องการทำหรือการทำงาน เรื่องของ ของเราเองของสวทเป็นเรื่องการเรียนการเรียนรู้ เพื่อสร้างองค์ความรู้ให้คุณครูเรามีพัฒนาการ นะครับให้สอดคล้องกับ อี ไอ ดี พี ของคุณครูให้สอดคล้องกับความต้องการของ เทรนด์ของโลกที่เราต้องต้องเปลี่ยนโดยเร็วมีการเปลี่ยนโดยเร็ววันนี้เราทำยังไงให้เปลี่ยนโดยเร็วได้เท่าทันและจำนวนมากไปได้เร็ว ก็ต้องใช้เรื่องออนไลน์ใช้ศูนย์ของเราเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับมันก็เรื่องนี้เป็นบทบาทของเราที่ดำเนินการต่อไปนะครับ แล้วความเชื่อมโยงอันหนึ่งวันนี้เราก็ได้รับการประสานงานกับท่าน องคมนตรีนะครับท่านพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณ ท่านก็เห็นเรื่องของหลักสูตร สมรรถนะเห็นศูนย์ เอช ซี อี ซี เราแล้วท่านบอกว่าอย่างนั้นก็ต้องชวนราชภัฏ มาเชื่อมโยงมาทำงานร่วมกันคู่ขนานกัน เพราะว่าสิ่งที่เราเจอคือว่าการผลิตครูเนี่ยไม่สอดคล้องกับการใช้ครูของเรา แกปนี่ห่างกันมาก เราต้องทำให้การผลิตครูนั้นสามารถเรียนรู้ว่าเราทำอะไรกันอยู่และเรียนรู้กับเราในสิ่งที่เรากำลังเตรียมความพร้อมในหน่วยงานของเราในการ ใช้ครู นำครูมาจากเรียนการสอนแต่ว่าผลิตครูให้เรานั้นไม่ตรง เห็นว่าการสอบครูที่ผ่านมาเนี่ย คนที่ออกข้อสอบให้เราคือราชภัฏเดิมครูสอนศิษย์แต่คนตกเยอะ บางวิชา บางวิชา สวนดุสิต นักเรียนของมหาลัยสวนดุสิตสอบไม่ได้เลย นั่นคือสิ่งที่เราบอกว่านั่นคือปัญหาของการที่ผลิตกับกับใช้เนี่ยกับข้อสอบมาตรฐานข้อสอบนั้นมันไม่สอดคล้องกัน มันก็ต้องคุยกันเรื่องความสอดคล้องการที่แมทชิ่งกันในการทำงานถ้าเราชวนเข้ามาทำงานร่วมกับเราแล้วก็ทำงานร่วมกันเริ่มต้น กับการขับเคลื่อนก็จะทำให้การขับเคลื่อนนั้นก้าวไปสู่การพัฒนาการที่สามารถที่จะ ส่งต่อกันได้ นั่นก็เท่ากับว่าอาชีวะนะครับเขาก็มีเรื่องของการมีงานทำเราเรื่องการเรียนรู้กับผู้ผลิตครูราชภัฏก็ต้องมาช่วยกันบางทีการเติมเต็มการมีศูนย์สอบอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ราชภัฏอาจจะต้องมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่ง หรือผู้ที่จะต้องมาขับเคลื่อนในการที่ผลิตครูเรื่องการเรียนค่าชั้น นะครับที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงการพัฒนาให้คุณครูสอนค่าชั้น แล้วมหาลัยราชภัฏสอนหรือเปล่าสอนค่าชั้น การเรียนรวมเด็กพิการ ในโรงเรียนของเราเอง ราชภัฏเขาสอนไหมศูนย์เราต้องพัฒนาได้ไหมพวกนี้ก็ต้องมีการขับเคลื่อนต่อเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องสุดท้ายที่ผมขออนุญาตเติมเต็มตรงนี้ก็คือเรื่องการกำกับติดตาม ก็คงเป็นหน้าที่ที่เราที่สวทส่วนกลางต้องทำหน้าที่ในการกำกับติดตามเพื่อให้การทำงานของศูนย์นั้นเกิดประสิทธิภาพต่อไปนะครับนั่นคือภาพรวมๆของการทำงานของศูนย์ในบทบาทของท่านนั้นมีความสำคัญนะครับ เราขออนุญาตนำเรียนว่า วันนี้เราเปิดศูนย์ก็จริงแต่ท่านก็หลายคน วันนี้นั่งฟังผอ.ทิยาเล่าให้ฟังว่าทั้งแปดสิบสองศูนย์เดิมเนี่ยที่มีอยู่วันนี้ ประเมินเบื้องต้นเนี่ยผ่านถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว นะครับมีเล็กๆน้อยๆเองที่ยังมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างหรือข้อส่วน อะไรการดำเนินการของส่วนกลางยังไม่สมบูรณ์พอในการส่งต่อให้ท่าน นะครับท่านมีความพร้อมที่เดินต่ออยู่แล้วก็คิดว่าในการทำงานร่วมกันที่ผมเล่าให้ฟังประมาณสัก เจ็ดแปดประเด็นที่เล่าให้ฟังนี้ก็เป็นเรื่องการที่ขับเคลื่อนในการทำงานทั้งระบบนะครับขอกำลังใจให้นะครับในการทำงานในการที่เป็นศูนย์ HCEC ให้เป็นศูนย์ที่ช่วยขับเคลื่อนสร้างประสิทธิภาพสร้างคุณภาพให้กับคุณครูและผู้เรียนต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ